ก็โบลปงก็คือปงมาไก
เมินนะในปะไฮ
ไปให้แอน
ในปะในในในปะไทย
เป๊ะเมื่อกี้พิมพ์มันเจ้าน้อง อืม
ต้องก็จะเลิกเดิน
มันต้อง มันต้องก็คือหนักหนักเอ้า
จะไปนั่งนะไปตรงใจให้ไหมล่ะ
เก่งลาย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้อยู่ไร่อยู่สวนได้ มันหนาวแน่จักสิว่าแนวใด <laughs> เมื่อคืนนี้ก็นอนบ่หลับอยู่มันหนาวแฮง โอ้โธ่ ปีนี้แต่ละเฮือนนะ หลายๆอีหลีเงิน สิบล้านสิบล้านสาวปลายล้าน ได้ขายมันต้น ราคาน่ะขึ้น มันเงินน่ะลง ราคามันต้นน่ะขึ้นอยู่เงินน่ะลง ได้เงินมาล้านหนึ่งสองล้านนี่บ่พอซื้อข้าวซ้ำ กับมื้อนี้หลายคู่หลายคนเด้ ครอบครัวเฮามีบ่าวพิมพ์แล้วก็แม่พิมพ์แน่ เป็นสามคน
ไปเออเอ็ดเอา
ใจที่ผมปลาชันเถอะนะส่งมา
อืมใจ
ส่งเลย ที่ฮุบที่
ตะจะ ตะตะจะอะไร
นั่งจะออกมาเนี่ยนั่งจะออกมาให้
ลิมไป
จะก็มาให้
ก็ไปปริจะปงปงงาน
อันเดียวกันดัง
ลิมไป
แต่จ้าเขาไม่ว่า
อันว่าทัดว่าเรียกเชนเชน เรียกหลัง
โกละ ขัดโกแต่เอา เอาก็นำโกเนี่ย
เดี๋ยวตาอังกายจ้าคือเหรอ ตาอะไรจ้า
ที่พามาเลย
nào
บ้าเด้อเอาเอาไอ้ไอ้
nào tuần cả
ไอ้เด้อตาไอ้เด้อ
แบบยิงกว่าไร
มีห่างไงก็รออีกแก
ไงก็จ้า
ก็โตเลยฮะ
<clears throat> Con tổ rồi. Ờ ờ
บ่สุขดีตัวแล้วไผ
ฮะ
บ่สุขดีตัวเบิ่น
ถ้าไง
การ
nhớ tự à
ไม่ต้องนำไปเอ็ด
นางจะชูตรง แต่
Mẹ em vừa làm chả nó lại bự
ตะแก
ตะแกง
เออ
ตะแกงหรือบาย
ตะแกงเฮิม
ต้นเหิมคือเป็นแบบพืชตี้
กี่ด่านไหม
ปืดที่ตะแก ก็ตะคำโก้ไว้เนี่ย
มา
này buông phượt ạ cái
บ้านแม่กะ
chặt
บุงฝืดบ้าน ตะแหวนละ
ให้
ตะแกงหิเออก็โบลพวงก็คือบงมาไก
เบิร์ในปะให้
ปะให้แอน
ในได้ในปะไทยยาหนุ่ยได้เจียรมอกตาเจียกรายจะตรับดึงแกงตะแรง
Là tự mình lưu vậy một quay
ยังเข้าโดยให้มันเยอะเยอะ
ห้ามัน
ไม่ลู
ห้ามไม่ไหว
มันออกระแบงมันเลยตะมันตะแบงมันจ้า จึงหนักจงแล้วก็ตา ได้ดอกตั้งเตียบไปเจียอัดดอกหนักจงมาจอตะกันมู มาในแล้วก็ ไปเนี่ยอ่อนดง
tôiเลยtôi tôi
จ้ามูจ้าโดยจึงอัดลักนะจงนะล่ะ มาหอมก็
อันไหนอะkia cho hết
ยังเฮ็ดกินกินหมูตัวหนึ่งกับหมูก็ประมาณสิบปลายโลคนก็หลายอยู่เด้ และมื้อนี้อยู่สวนบาโบ <laughs> กมอร์เกตกมอร์เกตกมอร์เกตปลุเกต ผู้บ่าวสามคนนั่นแหละ แล้วผู้สาวกินข้าวแซ่บบ่แซ่บบ่เอ็ม นี่ใช่แก้วก็จังนี่ หืมออกอี อืมยอง เละยองเธอแม่แย่งนี่ อะไรอะไรอะไรจีจานรวยนะจีจานังเด้อลีเด้อ <laughs>
มาเด้อพี่น้องเอ้ยลงมันเด้อพี่น้องเด้อ
ได้เงินหลายเลยปีนี้เนาะ
ได้เงินหลายแล้วแต่
ได้พอได้ได้กว่ามูลหลายนะกินงัวแล้วแหละ
อืมกินเงี้ย
อืมกินงะ
งัวแล้ว ได้เงินหลายแล้วเอา คูณล้านเลย
อืม
ได้แล้ว
สบาย
สบายดี
นั่นคือโดนเลยบ่เข้าป่า
เลี้ยงงัว
เออ เลยพาวอยากได้รถแน่ได้เพิ่น ให้นะกวางอยู่ได้ให้เบาบุ ส่วนส่วนบ่แม่นให้เบาผิดอยู่ เบิ่งนะมีแต่ใหญ่ๆเลยนี่โอ้โธ่นี่ รุ่นนี้นะ อืม จะเบิ่งนี่ใหญ่โตสีขาวๆ ได้ละจักแล้วบุวันนี้ได้ไข่มันต้นแล้ว <laughs> เฮานี่ เฮานี่ได้ตำลัง แบบนี้บ่ บังเลย ยา เบิ่งเบิ่งอันนี้อีกนี่ เหี้ย ดึงมือขึ้นดึงมือเอ้ย แล้วบัดนี้ดึงมือขึ้น ว่าสิเข้าป่าล้มนะแห้งนี่ยังอยู่ช่วงมันต้น สังเกตเบิ่งมีแต่โตใหญ่ๆเลย โอ้โต แต่ละส่วนปีนี้ได้เงินหลายเลย
ให้มันนับอย่างนี้นับ สามแสนห้าหมื่นบาท
บาดเจอจะเราเจอบันทางฮะ ส่งเธอกินข้าวแล้วสาวแก้ว พุ่นผู้บ่าว อันเตยเลย เอ็มบ่เอ็ม พิมพ์มันจะได้เยอะพิมพ์ จะได้จะได้จะได้ แกงหมูแล้วก็ให้ น้องๆหลานๆได้กินก่อน
ออกเป็นป่า เดี๋ยวให้ชิง
เอาสักอย่างหน่อย จ้าจ้าจ้า เส้นแซบเส้นแซบ กินอิ่มๆเด้อเตยเด้อ พิมพ์มากินมาพิมพ์ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องอนุญาตกินข้าวก่อนแล้วสิได้เฮ็ดเวียกต่อ แล้วก็ตอนเช้าบางคนน่ะกินข้าวเฮ็ดกิน
เรืออันคือเบิกอะ
ลงกว่าแต่ปลายไผ่ผมเละไผ่ให้เดิมหน่อยไผ่ไปเดิมหน่อย
เอ็มมาพิมพ์ เห็นบ่
จานแน่นเยอะลัดเรือน้ำมันรับไทย
เนี่ยมากี้ น้ำซื้อจะได้เละแล้วเอ็ดดาว
เอามาพิมพ์ จ้าจ้าจ้าเอ็มบ่
ไทยได้พิมพ์เลย
กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้ว <laughs> อิ่มอยู่ได้แล้วก็เฮ็ดเวียกต่อแต่ละคน
จะมาพวกกันชีติด
เนื้อปรุงเยอะดาว นักมาพิมพ์ <laughs> อ่าไปบอดใส่อีก นี่โตโตโต เออ อืมอืม อืม บ่ใช่ลายใช่น่ะก็ได้ เดินชื่อเลย <laughs> เออบ่เรือเบิดบ่นี่ ใช่ไหมใช่ไหมไอ้ยอง เบิ่ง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  เบิ่งเอาสิใส่ให้นี่ ได้ได้ชำนี่ เจ๊อันนี้คุยละ ได้แล้วได้แล้ว
Mẹ ơi, cái dạ ta lọc ơi anh này.
เป๊ะเมื่อกี้พิมพ์มันเจ้าน้อง อืม
ต้องก็จะเลิกเดิน
มันต้อง มันต้องก็คือหนักหนักเอ้า
จะไปนั่งนะไปตรงใจให้ไหมล่ะ น่า
เก่งลายว่าพิมพ์พุ่น
เฮ้ย อืม อืม
เลยคือช่าง ช่างก็ ช่างร้อนช่างเรื่อง
ยังแก้ยังกุกินมันนี่ปืด
ไปกับเพื่อน
บ่โทษนี่ เบิ่งเบิ่งใหญ่นี่ เขาเจ้าน่ะซองเอ้ยน้องเว้าบ่ได้ แล้วผู้น้องนะผู้ชายสองคนก็คือกันเว้าบ่ได้เป็นสี ส่วนเฮาผู้ชายแล้วก็เอาไม้น่ะงัดงัดออก แล้วเขาเจ้าน่ะ มันที่สำหรับหัก ยังเหลือบ่ออกแล้วก็เอาเสียมน่ะขุด แล้วเด็กน้อยน่ะคน ได้ซำใดน่ะคนซำนั้นเด็กน้อย <laughs> เฮาผู้ใหญ่น่ะงัดงัดออกงัดออก หนักอีเด้เวลาเฮางัด แบ่งเป็นทีมทีมเฮาน่ะมันมีหก หกหลังคาเรือน แล้วก็ประมาณยี่สิบปลายคน และสวนเบาเดือนยังบ่ทันได้ฮอดอันนี้อยู่สวนเบาเบาโบ ลุง อ้ายของเมียพิมพ์ <laughs> น้ำหนักน้ำหนัก มันน่ะใหญ่อยู่ เวลาเฮางัดน่ะมันหนักหลาย
này vô à lơ bự đi hay bần đường tiền riêng nó chân là riêng
มันเละมันเตือนพลังใจ
Alo. Này lăng chân tay ăn. Anh chặt cái này anh chặt leo. Ừ đua ơi ơi chườm bờn đòi là do dê, ơi chườm bờn đòi do dê.
ไป
Bọn mình giờ. Dạ cồn phải chưa bờn đòi mà mà nặng nặng thò.
ไม่บลังไป
Dạ chai, dạ chai mà băng, dạ chai.
อันพอจูบดงให้อันเฮิดเอ้ยมากะมุมเป้
À, dòng này. Anu ala là ya yom da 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 a. นี่เราเจอจังนี่มีอยู่ฮะ อ่าเนอะเนอะอ่ะ อยู่
แต่ตัวไอ้กี่เอ็นนะยอง
Tôi kia.
นั่นเตรียมกันตัวเฮิมเตรียมมาตัวอนุวาตุมาแต่มันหยองตลาด
ตัวนี้ไอ้ยองเอ้ย แต่กี่ไปเอ็ดไอ้กี่นี่สิ
Gila seduang jauh gila.
ผมก็
อืมมันตัวเองดีเลยเว้ย
แต่มันต้อง Từng của ăn có bên chỗ đi lơ mà chỉ cho thà tôi chia ăn lơ.
Tao nhớ đây thì cùi có cùi bắt này nào cùi gì này.
Yes, on ku tri
À. Nào cùi gì.
on ku on ku tep na ku riap.
Thì cùi tem nó ria put ria ma phôi lư ma có cả họ.
เลีย พิมพ์ทายใจโนเลยกี่ ต่อปัง
Nak
นั่งหัดประจะพวงมาแน่
Nak ku ku
โอ้ยอันปีนชาพิมพ์เลย
มาตาญาโจปงนี่ระวังนั่นนี่มาฉันปะอะไรในนี่นี่ทุกกี่เฮ้ย เอามาเยิงมือเด้อเฮ้ยมายองเลย
เออ เออดูสิเออยัง
โอ้ย มันบ่แม่นง่ายเพื่อสิได้เงินพี่น้องเอ้ย อาโก้พิมพ์เลยเมื่อยเมื่อยเมื่อยพิมพ์เลย นี่นี่นี่ป้าอะไรนี่อยู่ชอบที่นี่เด้อนี่
Nak nak
นั่งมาพิมพ์
nak.
<laughs> สิได้พักเที่ยงแล้วกินข้าวกินน้ำแล้วเฮ็ดต่อ <laughs> ใหญ่ขนาดเลย บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยัง ปลูกแบบปลูกธรรมดานี่เด้ มันง่ายเลยอยู่บ้านเฮา แต่บ้านอื่นบางทีเขาเจ้าน่ะใส่ปุ๋ยอันนี้มันใหญ่ พักผ่อนก่อน <laughs> กินข้าวกินน้ำเออเบิ่งมันมีแต่ใหญ่ๆเบิดนี่ เมื่อยหลายเมื่อยหลายบ่ายโมงแล้วประมาณ สิบสองโมงกายสิเข้าหนึ่งโมง
ชอบไหม
กินส้มมะขามมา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 
มาพี่น้องกินส้มนี่
<laughs> กินส้ม แก้เมื่อยอยู่คักอยู่เด้
ไว้ยัง เตียได้โตย
หมอทุ
ออมแหง
อืม ชมใจแล้ว
งอเครื่องเชื่อมปี
ชมขนาดเลย
ออกมาในดาวไป เกลือ
จากตัดที่ตัดไปนะ
ไทยยังเยิง
ลองเป็นปักตัด
แกในทุกคนนี่แกเนี่ยในทุกคน
รวยยุ่งไอ้ยาวนี่
ตาคือก็มาห้อยละบุยก็
กะกินจักเล่าเลยที่
ชื่อเจ้าโอเคก็อายุเต้า เติมน้ำ เวียดมาให้เติมเติมเลือดตาบะละได้ มาเจ้าเอ้ย
จะตะเลียงตะตราย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเที่ยง มื้อเช้านี่ก็ได้กินหมูเด้มื้อนี้ก็ได้กินหมูหมู่บ้านนั่นแหละ มื้อเช้านี่แบบ <laughs> อบหมู และอาหารเที่ยงมื้อนี้ได้ป่นใส่กับหวายเด้ยอดหวาย แล้วก็ใส่หมู
มากำนัด
วางกันข้างใน
แจ่วแล้วก็มะเขือนี่
ปลาตองเด้อนุกระไว้เนี่ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงเด้อ
อ้าวเรียกกี้ดัก เตอะ
nak kerhub doi.
เด้อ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 
ยืออยากก็กินนั่งเออยังจะมันจานวัดว่ายายใจ
มื้อนี้มื้อนี้นะกินอิ่มกินแต่หมู
ตามเสีย
จ้าจานเต้นเริ่มจะอะไร
จ้าจ้าไอ้
จ้า
จ้าก็อย่าจ้า
จ้า จ้าเด้อเด้อจ้า จ้าจ้า อดเยิงเยิงอดเยิงเยิง อดเยิงเยิงปะยอด
ละก็อย่างเงี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวจะกลับตา
กูทำไมจ๋าจำไว้จำไว้นะ
เผามันก่อนมันจึงแซ่บ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วล่ะเริ่มเริ่มเฮ็ดเวียกต่อเด้ ช่วงนี้น่ะค่ำไวประมาณ ห้าโมงกายนะค่ำและชวนเฮานะไปเฮ็ดเวียกต่อ กินข้าวอิ่มอยู่
ทำไมลูกไม่
นั่นเลยเตย ได้บ่ได้บ่
ได้แล้วสมุนเขาเป็นยัง งานกีตากีตีเลย
อืม ต้นไม้ขยุงสังเกตเบิ่งคือสงสัยว่าผ่านเลยนี่ ขูดขูดตัวทึก แล้วก็ห้อยมันนี่ ห้อยฟาน ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้ว ปันลัดปันลัดเด้อ
ทันทางยอแลนแก
อืม
กำลัง กำลังเจ๊ในเตือน
หนักประมาณ สองไปโล เด้อ รถน้อยนะรถดิบโลนะเต็มอยู่แล้ว กว่าสี่โตน อันเริ่มหมดแต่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 เฮิมเฮิม <laughs> ยกเอาโบยกยก ให้ ได้บ่ได้บ่ไอ้เหี้ย
เบลก็เลย
หนักพอสมควร มื้อนี้เป็นมื้อของแรกของปีเลย อยู่ให้อยู่สวนมื้อนี้
ที่อยู่ทางกันเยอะๆ
ลกคนมันลกมันลกมันสัมภาระเหี้ย
ได้สุดนี้เลยลายกว่าเก่า
เบิ่งนะเบิ่งนะประมาณสี่สิบห้าสิบโล
โอ้ยหกสิบโลได้
มันนะได้ล่าอยู่ด้วยนี่ มันบาวโบ มือหนึ่งก็ประมาณหกล้านป้ายนี่แหละ ในปีนี้นะแบบราคามันนะขึ้นแน่ พุ่นเต็มรถอยู่ รถใหญ่ได้ใช้ได้อยู่รถน้อยใช้ได้แล้วเรือ ตอนนี้ได้กลับบ้านแล้วห้าโมงไกลสิเข้าหกโมง ช่วงนี้นะก็มันค่ำไว ก็ก่อนอื่นหมดต้องขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องหลายคู่หลายคน ก็ขอให้อยู่ดีมีแหงเด้อ ดูแลสุขภาพแน่หนึ่งมาก็อาบน้ำ อยู่บ้านเบาเดือนน่ะหนาวทางปุ่นน่ะก็หนาวคือกันบ่พี่น้องแล้วมื้อนี้ก็ขอกลับบ้านก่อนไปพ้อกันคลิปต่อไปเด้อ <laughs> เมื่อก่อนพี่น้อง <laughs> เมื่อเด้อ สวัสดีอ๋อเนาะ